วันนี้เรื่องที่ผมนำมาเล่านะครับ มาจากเพื่อนซี้ของผมคนเดิม คุณต๋องนั่นแหละครับ เรื่องที่คุณต๋องเล่าให้ฟังเนี่ย มันเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วเอง ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่แหละ ที่โรงเรียนมัธยมเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคใต้ของบ้านเรา เรื่องมันเกี่ยวกับงานฉลองใหญ่ของโรงเรียนนี่แหละครับ ที่จู่ๆก็มีนางรำคนที่สามโผล่ขึ้นมากลางเวทีแบบที่ไม่มีใครคาดคิด สร้างความงงๆปนสยองให้ทุกคนที่อยู่ในงานคืนนั้นเลยล่ะครับคุณผู้ฟัง และก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่ความลี้ลับในค่ำคืนนี้ ถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดหลอน ที่จะทำให้คุณขนหัวลุก อย่าลืมกดติดตามช่องคืนเล่าเรื่องผีของเราไว้ด้วยนะครับ และถ้าเรื่องเล่าคืนนี้ทำให้คุณเสียวสันหลังวาบ หรืออยากแบ่งปันความหลอนนี้ให้เพื่อนๆได้ฟัง ก็กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ ให้คนรู้จักของคุณได้สัมผัสประสบการณ์สยองไปพร้อมๆกันนะครับ รับรองว่าทุกเรื่องที่เรานำมาเล่า จะทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกหลายคืนเลยทีเดียว และสำหรับโรงเรียนที่คุณต๋องเล่าให้ฟังเนี่ย เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างเก่าแก่เลยทีเดียว ตึกเรียนส่วนใหญ่ยังเป็นตึกปูนแบบโบราณ ผนังบางจุดก็มีรอยความชื้น มีคราบดำๆให้เห็นบ้างตามกาลเวลา ที่สำคัญคือโรงเรียนนี้อยู่ติดกับวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งเลยครับ ซึ่งบรรยากาศรอบๆวัดเนี่ย ถ้าใครเคยไปแถววัดเก่าๆตอนกลางคืน จะนึกภาพออกเลยใช่ไหมล่ะครับ ว่ามันจะเงียบสงัด วังเวงพิกล คุณต๋องบอกว่าข้างๆวัดมีต้นโพใหญ่เบ้อเริ่มเลยล่ะครับ แผ่กิ่งก้านสาขาออกไป กว้างใหญ่จนดูน่าเกรงขาม ลมพัดที ใบไม้ก็เสียดสีกันดังหวีดหวิว ยิ่งตอนกลางคืนนะครับ บรรยากาศแถวนั้นมันจะเยือกเย็นเป็นพิเศษ บางทีก็มีกลิ่นธูปจางๆลอยมาจากในวัด ผสมกับกลิ่นอับๆของดิน ยิ่งทำให้รู้สึกขนลุกง่ายๆเลยครับ โรงเรียนนี้เปิดมานานกว่าครึ่งศตวรรษแล้วครับ ตึกเก่าที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้ ก็อายุพอๆกับโรงเรียนเลย หน้าต่างยังเป็นแบบบานเกล็ดไม้เก่าๆ เวลาลมพัดแรงๆ หรือมีใครไปเปิดปิดที ก็จะส่งเสียงเอี๊ยดอาร์ต ชวนให้ใจคอไม่ดีเท่าไหร่เลย บรรดาครูบาอาจารย์หรือศิษย์เก่ารุ่นก่อนๆ มักจะเล่าสู่กันฟังอยู่เสมอครับ ว่าโรงเรียนนี้มีอะไรบางอย่างที่ยังคงวนเวียนอยู่ โดยเฉพาะที่ตึกเก่าชั้นบนสุด ซึ่งแทบไม่มีใครอยากจะย่างกรายขึ้นไปตอนกลางคืนเลยครับ คุณต๋องเล่าต่อไปว่า ตึกเก่าที่ว่านี้เนี่ยนะครับ ตรงชั้นสี่เป็นที่ตั้งของห้องนาฏศิลป์ ห้องนี้ถูกใช้เป็นที่ซ้อมรำของนักเรียนมาแล้ว ไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้วครับ คุณผู้ฟังลองนึกภาพห้องเรียนกว้างๆที่ผนังด้านหนึ่งเป็นกระจกเงาบานใหญ่เต็มผนัง สะท้อนภาพทุกอย่างในห้องได้หมดเลย พื้นห้องเป็นไม้ปาเก้ขัดเงา ที่แม้แต่ตอนกลางวันก็ยังให้ความรู้สึกเย็นวาบเมื่อสัมผัสด้วยเท้าเปล่า แล้วที่มุมห้องนะครับ มีหุ่นนางรำที่ทำจากไม้สลักตั้งอยู่ตัวหนึ่ง คุณต๋องย้ำว่าหุ่นตัวนี้สูงเท่าคนจริงๆเลย สีทองที่เคยทาไว้ก็เริ่มจะลอกๆไปตามเวลา จนมองเห็นเนื้อไม้สีซีดๆอยู่ข้างใน แต่ที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ ดวงตาดำสนิทของหุ่นตัวนั้น มันดูเหมือนจะคอยจ้องมองทุกคนที่เดินผ่านไปมาอยู่ตลอดเวลา แบบไม่ละสายตาเลยล่ะครับ คุณครูสุนีซึ่งเป็นครูสอนวิชานาฏศิลป์ ท่านเคยเล่าให้ฟังว่า หุ่นนางรำตัวนี้เป็นของขวัญที่ศิษย์เก่ารุ่นแรกๆมอบให้โรงเรียนเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ก็ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปที่แน่ชัด ว่าจริงๆแล้วหุ่นตัวนี้มาจากไหนกันแน่ คุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับ ว่าของเก่าๆที่มีประวัติไม่ชัดเจน แล้วยิ่งมาอยู่ในสถานที่ที่มีบรรยากาศแบบนี้ มันก็มักจะมีเรื่องราวลึกลับบางอย่างซ่อนอยู่เสมอเลย ทีนี้มาถึงตัวละครสำคัญของเรื่องนี้กันบ้างครับ คุณต๋องเล่าว่ามีนักเรียนหญิงชั้นม ห้าคนหนึ่งชื่อว่าน้องน้ำฝน ซึ่งเธอนี่แหละครับ คือศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมด น้องน้ำฝนเป็นเด็กสาวหน้าตาน่ารัก ผิวขาว รูปร่างบอบบาง นิสัยค่อนข้างเงียบๆ ไม่ค่อยพูดค่อยจา แต่เธอมีพรสวรรค์แบบหาตัวจับได้ยากในการเต้นรำครับ ท่าทางอ่อนช้อยงดงาม เรียกได้ว่าเป็นนางรำมือหนึ่งของโรงเรียนเลยทีเดียว เพื่อนสนิทของน้ำฝนชื่อว่าน้องมิ้น น้องมิ้นนี่จะมีนิสัยตรงกันข้ามกับน้องน้ำฝนทุกอย่างเลย เธอเป็นคนร่าเริง สดใส พูดเก่ง และมักจะเป็นผู้นำในกลุ่มเพื่อนๆ ทั้งสองคนสนิทกันมากครับ แล้วก็เคยรำคู่กันในงานโรงเรียนมาแล้วตั้งหลายครั้ง ในปีที่คุณต๋องเล่ามานั้น ทางโรงเรียนได้จัดงานฉลองใหญ่ เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีของการก่อตั้งโรงเรียนครับ เป็นงานที่ใหญ่โตมาก มีทั้งศิษย์เก่า ครูอาจารย์ และชาวบ้านแถวนั้นมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก มีซุ้มอาหาร มีวงดนตรี และมีเวทีขนาดใหญ่ที่ประดับไฟอย่างสวยงามอลังการ ไฮไลท์ของงานคืนนั้นก็คือการแสดงรำชุด กฤษดาภินิหาร ซึ่งเป็นการรำโบราณที่มีความหมายและงดงามเป็นอย่างยิ่ง คุณครูสุนีซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบการแสดง ก็ได้เลือกให้น้องน้ำฝนกับน้องมิ้นเป็นผู้รำในงานนี้ เพราะทั้งคู่เคยรำชุดนี้ และทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาก่อนแล้ว การฝึกซ้อมเริ่มต้นขึ้นประมาณหนึ่งเดือนก่อนวันงานครับ ทุกๆเย็นหลังเลิกเรียน น้องน้ำฝนกับน้องมิ้นจะต้องไปซ้อมรำกันที่ห้องนาฏศิลป์กับคุณครูสุนี จนถึงเวลาประมาณหกโมงเย็น บางวันถ้าคุณครูติดธุระมาคุมซ้อมไม่ได้ ทั้งสองคนก็ต้องซ้อมกันเองจนมืดค่ำ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ห้องนาฏศิลป์ที่เงียบสงัด มีแค่เสียงเพลงรำจากเครื่องเล่นเทปเก่าๆ ดังคลอเบาๆ กับแสงไฟนีออนสีขาวซีดๆ ที่ส่องกระทบกระจกเงาบานใหญ่ มันก็ชวนให้รู้สึกวังเวงอยู่ไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับ โดยเฉพาะเมื่อน้องน้ำฝนเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น คุณต่องเล่าว่าครั้งแรกที่น้องน้ำฝนเริ่มรู้สึกแปลกๆ ก็คือตอนที่เธอกำลังซ้อมอยู่หน้ากระจกเงา ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับตำแหน่งที่ตั้งของหุ่นนางรำตัวนั้น จู่ๆ เธอก็รู้สึกเหมือนมีลมเย็นเฉียบพัดผ่านต้นคอ ทั้งที่หน้าต่างทุกบานในห้องก็ปิดสนิทดี พอเธอหันไปมองที่หุ่นนางรำ ก็รู้สึกเหมือนกับว่าดวงตาสีดำของหุ่นมันขยับเล็กน้อย คล้ายกับว่ามันกำลังจ้องมองมาที่เธออยู่ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ความรู้สึกที่เหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเราอยู่ ทั้งๆที่ตรงนั้นไม่มีใครเลย มันเป็นความรู้สึกที่ชวนให้ขนหัวลุกได้อย่างบอกไม่ถูกจริงๆ น้องน้ำฝนก็พยายามจะไม่คิดมากครับ แต่ทุกครั้งที่เธอต้องอยู่ในห้องนั้นนานๆ เธอมักจะรู้สึกอึดอัด เหมือนมีอะไรหนักๆมากดทับอยู่ที่หน้าอกอยู่เสมอ ส่วนคุณมิ้นซึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไรง่ายๆ ก็มักจะหัวเราะแล้วก็บอกน้ำฝนว่าเธอคงคิดมากไปเอง ตึกเก่าๆมันก็อาจจะมีเสียงแปลกๆบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่คุณต๋องก็บอกว่าบางครั้งน้องน้ำฝนก็แอบเห็นคุณมิ้นชำเลืองมองไปที่ทางกระจกบานใหญ่ ด้วยสีหน้าเหมือนกำลังสงสัยอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกัน ยิ่งใกล้วันงานเข้ามาเท่าไหร่ บรรยากาศในห้องนาฏศิลป์ก็ยิ่งดูตึงเครียดมากขึ้นครับ คุณต่องเล่าว่าน้องน้ำฝนเริ่มจะได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เหมือนมีคนกำลังเดินลากเท้าอยู่ในห้อง ทั้งๆที่ตอนนั้นมีแค่เธอกับคุณมิ้นอยู่กันแค่สองคน บางครั้งเธอก็จะได้ยินเสียงนั้นตอนกำลังนั่งพักเหนื่อย เป็นเสียงเหมือนคนกำลังเดินช้าๆ วนอยู่รอบๆห้อง แต่พอหันไปมองก็ไม่พบใคร นอกจากนี้ น้องน้ำฝนก็ยังสังเกตเห็นอีกว่า เงาสะท้อนของตัวเธอเองในกระจกนั้น บางครั้งมันดูเหมือนจะเคลื่อนไหวช้ากว่าตัวจริงของเธออยู่เล็กน้อย ราวกับว่าเงาในกระจกมันมีจังหวะของมันเอง คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ถ้าเงาของเราในกระจกมันไม่ได้เคลื่อนไหวไปพร้อมกับเราจริงๆ มันจะน่ากลัวขนาดไหน มีอยู่คืนหนึ่งครับ ขณะที่ทั้งสองคนกำลังซ้อมท่ารำในช่วงท้ายของเพลง ซึ่งเป็นท่าที่ต้องอาศัยความอ่อนช้อยและเชื่องช้าเป็นอย่างมาก จู่ๆ น้องน้ำฝนก็รู้สึกถึงลมเย็นเฉียบพัดผ่านต้นคอของเธออีกครั้ง แต่คราวนี้มันเย็นเยือกกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เธอรีบหันไปมองทางน้องมิ้น ก็ยังเห็นเพื่อนกำลังตั้งใจซ้อมรำอยู่ สายตาของน้องน้ำฝนเหลือบไปมองที่กระจกเงาบานใหญ่ แล้วหัวใจของเธอก็แทบจะหยุดเต้น คุณต่องเล่าว่าน้องน้ำฝนเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดนางรำ ยืนซ้อนอยู่ข้างหลังเธอในกระจกอย่างชัดเจน ชุดของนางรำคนนั้นดูเก่าและซีดเซียว ผมยาวสีดำสนิทปกคลุมใบหน้าจนมองไม่เห็นรายละเอียด เห็นเพียงเค้าโครงของใบหน้าที่ซีดขาวราวกับกระดาษ และดวงตาที่ดูเหมือนจะเป็นโพรงโบ๋ว่างเปล่า น้องน้ำฝนตัวแข็งทื่อไปในทันทีครับ มือไม้สั่นจนผ้าที่ใช้ประกอบการรำหลุดจากมือ น้องมิ้นก็เห็นท่าทางผิดปกติ ก็เข้ามาถามด้วยความเป็นห่วง น้องน้ำฝนก็พยายามกลบเกลื่อนว่าเธอแค่รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย แต่ในใจตอนนั้นมันเต้นไม่เป็นระส่ำไปหมดแล้วครับ เธอไม่กล้าเล่าเรื่องที่เห็นให้น้องมิ้นฟัง เพราะกลัวว่าเพื่อนจะหาว่าเธอเพ้อเจ้อ หลังจากคืนนั้น น้องน้ำฝนก็เริ่มฝันร้ายแทบทุกคืนครับ เธอฝันว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ในห้องนาฏศิลป์เพียงลำพัง แล้วในกระจกบานใหญ่นั้น ก็มีผู้หญิงคนนั้นกำลังยืนรำอยู่ข้างๆเธอ ด้วยท่าทางที่สง่างาม แต่เชื่องช้า ทุกครั้งที่น้องน้ำฝนพยายามจะหันไปมองในความฝัน ก็จะรู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบมาจับข้อมือเธอไว้แน่น ไม่ยอมให้เธอหันไปได้ แล้วคืนวันงานครบรอบ หกสิบ ปีของโรงเรียนก็มาถึงครับ คุณต่องเล่าว่าบรรยากาศในงานคึกคักมาก ผู้คนมากมาย แสงสีเสียงตระการตา น้องน้ำฝนกับน้องมิ้นแต่งกายด้วยชุดนางรำเต็มยศ สวยงามสง่ามาก ทั้งสองคนขึ้นไปบนเวที พร้อมกับเสียงปี่พาทย์ก็เริ่มบรรเลงเพลงกฤษดาภินิหาร ท่ารำของทั้งคู่อ่อนช้อยงดงาม ทำให้ได้รับเสียงปรบมือจากผู้ชมเป็นระยะระยะ แต่พอการแสดงดำเนินมาถึงช่วงกลางๆ คุณต๋องบอกว่าน้องน้ำฝนก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างอีกแล้วครับ เสียงดนตรีปี่พาทย์ที่บรรเลงอยู่ มันเหมือนจะดังมาจากที่ไกลๆ แล้วก็มีจังหวะแปลกๆ ที่เธอไม่คุ้นหูแทรกเข้ามาในทำนองเพลง เธอเหลือบมองไปทางน้องมิ้น ก็เห็นว่าเพื่อนของเธอมีสีหน้าสับสนอยู่เล็กน้อยเช่นกัน แต่ทั้งสองคนก็ยังคงรำต่อไป ทันใดนั้นเองครับคุณผู้ฟัง ผู้ชมที่อยู่ด้านล่างเวทีเริ่มซุบซิบกัน เสียงพูดคุยดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งน้องน้ำฝนได้ยินคำว่าคนที่สามอย่างชัดเจน เธอชำเลืองมองไปที่ด้านข้าง แล้วก็แทบจะสิ้นสติไปตรงนั้นเลย คุณต่องเล่าว่ามีนางรำอีกคนนึงกำลังยืนรำอยู่ข้างๆน้องน้ำฝนแล้วก็น้องมิ้น ผู้หญิงคนนั้นสวมชุดนางรำเหมือนกัน แต่ชุดของเธอเก่าและซีดเซียว มีรอยเปื้อนจางๆปรากฏอยู่ ผมยาวสีดำขลับยังคงปิดหน้าปิดตาไว้เหมือนเดิมไม่เห็นใบหน้า นางรำคนนั้นรำด้วยท่าทางที่สมบูรณ์แบบไร้ทิฏฐิ ทุกการเคลื่อนไหวสอดคล้องไปกับน้องน้ำฝนและน้องมิ้นอย่างน่าประหลาด ราวกับว่าได้ฝึกซ้อมมาร่วมกันนานนับปี น้องมิ้นเองก็เห็นเช่นกันครับ คุณต๋องบอกว่าน้องมิ้นตกใจหน้าซีดเลยทีเดียว เธอค่อยๆขยับเข้ามาใกล้น้องน้ำฝน พยายามใช้สายตาสื่อสารว่าเห็นเหมือนกันใช่ไหม น้องน้ำฝนทำได้เพียงพยักหน้าช้าๆ ทั้งตัวสั่นเทาไปหมด แต่ทั้งคู่ก็ไม่กล้าหยุดรำกลางคัน เพราะกลัวว่าจะทำให้การแสดงล่ม ผู้ชมบางคนเริ่มชี้ไม้ชี้มือไปบนเวที บางก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป แต่ส่วนใหญ่เหมือนตกอยู่ในภวังค์ มองดูนางรำทั้งสามคนด้วยสายตาเลื่อนลอย เสียงดนตรีปี่พาทย์ก็ยิ่งดังกระหึ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกลบเสียงอื่นๆไปจนหมด พอการรำดำเนินมาถึงท่าสุดท้าย ซึ่งเป็นท่าที่ต้องก้มศีรษะลงเพื่อแสดงความเคารพ คุณต๋องเล่าว่าน้องน้ำฝนรู้สึกถึงมือที่เย็นเฉียบ เย็นจนขนลุกไปทั้งตัว มาแตะที่ไหล่ของเธอเบาๆ พร้อมกับมีเสียงกระซิบแผ่วๆ แต่ชัดเจนดังขึ้นข้างหู เป็นเนื้อความที่บอกให้เธอรำต่อไปให้จบ อย่าได้หยุดกลางคัน เสียงนั้นแหบพร่าและฟังดูเศร้าสร้อยเหลือเกินครับ น้องน้ำฝนตัวสั่นไปทั้งตัว แต่ก็ยังก้มศีรษะลงตามท่ารำจนจบ และเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง นางรำคนที่สามคนนั้นก็ได้หายตัวไปแล้ว เหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้นเลย หลังการแสดงจบลง คุณครูสุนีรีบวิ่งขึ้นมาหาทั้งสองคนบนเวทีทันที ด้วยสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก ท่านสอบถามเด็กทั้งสองคนว่าเห็นอะไรผิดปกติบนเวทีบ้างหรือไม่ น้องน้ำฝนจึงตัดสินใจเล่าทุกอย่างที่เธอเห็นและเจอมาให้คุณครูฟังทั้งหมด น้องมินก็ช่วยยืนยันว่าเธอรู้สึกเหมือนมีคนมายืนรำอยู่ใกล้ๆตลอดเวลาเช่นกัน คุณครูสุนีเงียบไปพักใหญ่ ก่อนจะบอกว่าในรายชื่อผู้แสดงทั้งหมด ไม่มีการระบุว่ามีนางรำคนที่สามเลยแม้แต่น้อย คำพูดของคุณครูยิ่งตอกย้ำว่าสิ่งที่ทั้งสองคนเจอนั้นไม่ใช่เรื่องปกติแน่นอน คืนนั้นทั้งคืนเลยครับคุณผู้ฟัง เรื่องของนางรำคนที่สามกลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ถูกพูดถึงกันไปทั่วทั้งโรงเรียน มีคนนำรูปที่ถ่ายได้จากในงานไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย บางรูปก็เผยให้เห็นเงาลางๆของผู้หญิงอีกคน ยืนอยู่ระหว่างน้องน้ำฝนกับน้องมิ้นจริงๆ แต่ก็ไม่มีใครถ่ายภาพใบหน้าของเธอได้อย่างชัดเจนเลยสักคน วันต่อมา คุณครูสุนีได้เรียกน้องน้ำฝนกับน้องมิ้นไปคุยเป็นการส่วนตัวที่ห้องพักครูครับ คุณต๋องเล่าว่า คุณครูได้เล่าตำนานเก่าแก่ของโรงเรียนเรื่องหนึ่งให้เด็กทั้งสองคนฟัง ว่ากันว่าเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีก่อน ในสมัยที่โรงเรียนจัดงานครบรอบ ยี่สิบ ปี มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าจัน เธอเป็นนางรำที่มีพรสวรรค์มาก และได้รับเลือกให้รำในงานสำคัญครั้งนั้น แต่ก่อนจะถึงวันงานเพียงวันเดียว คุณจันประสบอุบัติเหตุพลัดตกบันไดที่ตึกเก่าเสียชีวิตคาที่ สันนิษฐานกันว่า เธอคงจะรีบร้อนเพื่อไปซ้อมรำในตอนดึก เลยทำให้พลาดท่าพลัดตกลงมา บางคนก็เชื่อกันว่าวิญญาณของคุณจันทร์ยังคงวนเวียนอยู่ในโรงเรียน โดยเฉพาะที่ห้องนาฏศิลป์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เธอรักมากที่สุด คุณครูยังเล่าเสริมอีกว่า หลังจากคุณจันทร์เสียชีวิตไป ก็มีนักเรียนหลายคนเจอเรื่องแปลกๆในห้องนาฏศิลป์อยู่บ้าง เช่น เห็นเงาคนแวบไปมา ได้ยินเสียงเพลงรำแว่วๆ มาจากในห้องตอนดึกๆ หรือครูเวรที่มาตรวจโรงเรียนตอนกลางคืน ก็เคยเห็นไฟในห้องนาฏศิลป์เปิดขึ้นเอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามดูสิครับ โรงเรียนที่เงียบสงัดในยามค่ำคืน แล้วจู่ๆ ก็มีเสียงเพลงรำดังมาจากห้องที่ควรจะปิดตายไปแล้ว มันจะน่าสะพรึงกลัวขนาดไหน น้องน้ำฝนกับน้องมิ้นพอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว โดยเฉพาะน้องน้ำฝนที่ยังคงจำสัมผัสเย็นๆที่ไหล่กับเสียงกระซิบนั้นได้อย่างไม่มีลืมเลือน คุณครูสุนีจึงแนะนำให้เด็กทั้งสอง ไปทำบุญที่วัดข้างๆโรงเรียน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณจันทร์ แล้วก็พาทั้งคู่ไปจุดธูปขอขมาที่ใต้ต้นโพใหญ่ในวัดด้วย คุณต่องเล่าว่า ตอนไปทำบุญนั้น พระอาจารย์ที่วัดซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน หลังจากท่านได้นั่งหลับตานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ท่านก็ได้พูดขึ้นมาว่า วิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ณที่แห่งนี้ เขามีความผูกพันอยู่กับสิ่งที่เขารักมาก เขาไม่ได้มีเจตนาจะคิดร้ายอะไร เพียงแต่เขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่อยากจะรำให้จบเท่านั้นเอง คำพูดของพระอาจารย์ยิ่งทำให้น้องน้ำฝนกับน้องมิ้น เชื่อมั่นว่าสิ่งที่พวกเธอเจอนั้น คือดวงวิญญาณของคุณจันทร์จริงๆ หลังจากไปทำบุญแล้ว คุณต๋องบอกว่า น้องน้ำฝนก็ยังคงฝันถึงผู้หญิงคนนั้นอยู่บ้างครับ แต่ในฝันนั้น เธอไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ในฝันนั้น คุณจันทร์จะยืนรำอยู่ในห้องนาฏศิลป์อย่างเงียบๆ ด้วยท่วงท่าที่อ่อนช้อยและงดงาม และพอตื่นขึ้นมา น้องน้ำฝนจะรู้สึกเหมือนมีน้ำตาคลออยู่ที่เบ้า โดยไม่ทราบสาเหตุอยู่บ่อยครั้ง คุณต๋องเล่าว่าหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น น้องน้ำฝนก็ตัดสินใจเลิกรำไปเลยครับ พอเธอเรียนจบม หก เธอก็ย้ายไปเรียนต่อที่อื่น พยายามที่จะลืมเลือนเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวนี้ให้ได้ ส่วนน้องมิ้นก็ยังคงเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังอยู่บ้างเป็นครั้งคราว แต่ทุกครั้งที่เล่า มักจะรู้สึกเหมือนมีสายตาเย็นๆ จ้องมองมาจากด้านหลังอยู่เสมอ คุณต่องยังเล่าทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจอีกด้วยครับว่า หลายปีต่อมา มีศิษย์เก่าคนหนึ่งไปตั้งกระทู้ในเว็บบอร์ดชื่อดัง เล่าถึงประสบการณ์ขนหัวลุกที่เขาเจอในงานครบรอบ หกสิบ ปีของโรงเรียน กระทู้ของเขาได้รับความสนใจมาก โดยเฉพาะเมื่อเขาได้แนบรูปถ่ายจากคืนวันงานนั้นมาด้วย ถึงแม้ว่ารูปจะค่อนข้างเบลอ แต่ก็ยังพอมองเห็นเงาของนางรำคนที่สามยืนอยู่บนเวทีได้อย่างชัดเจน ราวกับว่าเธอต้องการจะประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเธอยังคงอยู่ที่นั่น ผมฟังจากคุณต่องเล่าจบแล้วก็อดคิดตามไม่ได้เลยนะครับว่า สถานที่เก่าๆอย่างโรงเรียนหรือว่าวัด มันจะเป็นที่ที่เก็บงำความทรงจำมากมายเอาไว้ มีทั้งเรื่องราวแห่งความสุขและความเศร้า จนอาจจะทำให้วิญญาณบางดวงยังคงผูกพันอยู่กับสถานที่นั้นๆจนไม่ยอมไปไหน คุณผู้ฟังคิดว่านางรำคนที่สามคือคุณจันจริงๆหรือเปล่าครับ บางทีเธออาจจะไม่ได้ต้องการทำร้ายใครเลย เธอแค่อาจจะอยากรำให้จบ อย่างที่เธอเคยตั้งใจเอาไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน การปรากฏตัวของเธอในค่ำคืนนั้น อาจจะเป็นเพียงการบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเธอยังคงอยู่ และยังคงรักในศิลปะการรำของเธอมากแค่ไหนก็เป็นได้ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของนางรำคนที่สามที่ผมได้ฟังมาครับ มันเป็นเรื่องที่ช่วยตอกย้ำว่าความผูกพันที่มันแรงกล้ามากๆ แม้แต่ความตายก็อาจจะไม่สามารถพรากมันไปได้จริงๆ สำหรับคืนนี้ ผมก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดี และหวังว่าจะไม่พบเจอนางรำคนที่สามในความฝันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง และพบกันใหม่ในเรื่องเล่าเรื่องต่อไป สวัสดีครับ